โอ้ยมองไม่เห็น <laughs> สวัสดีจ้ะเพื่อนๆวันนี้พี่พลอยมาทานอาหารเจ อาหารเจเยอะแยะเลย ทานไปซื้อไปทานที่บ้านด้วย มีน้ำผลไม้ น้ำเก๊กฮวย <laughs> น้ำกระเจี๊ยบ อันนี้ต้มจับฉ่าย อันนี้ผัดผัก อันนี้กระเพาะปลาที่พลอยทานซื้อไปทานที่บ้านนะอันนี้ซื้อไปฝาก อันนี้ซื้อไปฝากป้าป้าเขาสั่งมา อันนี้ของพี่พลอย อันนี้ของป้าเขา อร่อยนะคะ เป็นพวกอาหารแบบเนี้ย อร่อยมาก อร่อย เพราะพี่พลอยซื้อไป2 อันเลย เพราะว่าครั้งที่แล้วก็ซื้อไป อร่อย อร่อยมากค่ะ อาหารเจร้านนี้อร่อยค่ะ วันนี้พี่พลอยมาธุระที่โรงพยาบาลค่ะ ก็เลยแวะทานอาหารเจ ป้าไม่ได้มา ป้าไม่ได้มา ป้าบอกว่า ฝากซื้อมาฝากฉันด้วย เขาบอก <laughs> เธอผ่านร้านนั้นหรือเปล่า เขาว่างั้น ซื้อมาฝากฉันด้วย พี่พลอยก็เลย แวะทานก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยซื้อไปฝากแก โอ้ยร้อน เพิ่งเสร็จมาตั้งแต่เช้า มาตั้งแต่9 โมงอ่ะ เพิ่งจะเสร็จ <laughs> หิวข้าว เดี๋ยวหาข้าวหาปลามาทานกับพี่พลอยนะคะ ถ้าผ่านมาที่ไหนก็จะซื้อมาทุกครั้งร้านนี้ อาหารเจเป็นอาหารที่อร่อยนะคะ ไม่ได้ทานทุกวันหรอก แต่แบบว่าถ้าผ่านมาที่ไหนต้องทานทุกที ร้านนี้เพราะว่าพี่พลอยชอบ ป้าก็สั่งมาเขาบอกว่าถ้าผ่านมาซื้อมาฝากฉันด้วยนะว่า ป้าก็ชอบ น้ำกระเจี๊ยบ กับน้ำเก๊กฮวย ถ้าพี่พลอยอยู่ใกล้ๆนะพี่พลอยจะ <coughs> มาทานทุกวันเลยอะ ที่มันอยู่ไกลอะที่จะขับรถมา กระเพาะปลาเจ อร่อยนะ พี่พลอยยังไม่เคยทานหรอกแต่ว่าน่าอร่อย ผัดผัก อาหารโปรดปลาเขาเนี่ย จับจ่ายอร่อยอร่อยมากเลย ใส่ใต้กระดาษ ฝนครึ้มมาอีกแล้วน่ะ มันฝนจะตก มีแต่อาหารอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย เจ๊วันนี้ไม่มีกล้วยเหรอคะ
กล้วยอะไรคะ
ที่ว่ากล้วยที่วาง
อ๋อ ต้องเป็นพรุ่งนี้ค่ะ
อ๋อ
พรุ่งนี้วันพระค่ะถ้าไหว้เสร็จแล้วเราจะตัดมาให้ลูกค้าช่วยกันทาน
อ๋อ ไม่ปกติแล้วเจ๊เคยเห็นมีกล้วย
ใช่ค่ะปกติจะมีปกติจะมีเป็นส้มได้ไหมคะ อยากทานเดี๋ยวมีส้ม
<laughs> ไม่เป็นไรจ้า
จ้ะ มีไอติมขายด้วยนะไอติมหนูอร่อยมาก
<laughs>
เป็นไอติมผลไม้ที่ มี
อืม
มะพร้าวสตรอเบอรี่ ทุเรียน แล้วก็กาแฟโกโก้ชาไทยอร่อยแบบนี้เลย
เดี๋ยววันหลังค่อยพาป๊ามา
ได้เลยค่ะ
ป๊าสั่งมาบอกว่าเธอซื้อมาฝากฉันด้วยนะผ่านแล้ว
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ซื้อมาฝากฉันด้วยเขาบอก
แต่ที่พี่กินอร่อยนั้นนะข้าวแต่นก็อร่อย
อร่อยให้กินตลอดไง
ค่ะ
มาที่ว่ามากับป๊าประจำอ่ะ
ค่ะ ข้าวเกรียบเห็ดหอมก็อร่อยพี่ ข้าวเกรียบเห็ดหอมสั่งมาจากวังน้ำเขียวอร่อยมาก
อืม
บะหมี่เกี๊ยวน้ำอะไรก็มีนะคะ
อ่าฮะ
มีทุกอย่างร้านนี้
มีทุกอย่าง <laughs> ทำไมโรงพยาบาลคนเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าวันนี้เห็นบอกมีคนไปฉีดยาด้วย
ฉีดที่ไหนคะ
ในโรงพยาบาลค่ะ
โอ้เขามีด้วยเหรอ
มีค่ะแต่หนูไม่รู้วันนี้เขาฉีดอะไร
ไหน ไหนเขาบอกว่าย้ายไปที่อื่นละ
หนูถามเจ้าหน้าที่ที่นั่นค่ะ
อืม
เขาบอกมีแต่ว่า ไม่รู้ว่าต้องแบบจองคิวไว้ก่อนหรือยังไง
อืม
ค่ะ หรือถ้า walk in เข้าไปน่าจะไม่ได้อะพี่เพราะถ้า walk in เข้าไปคนจะเยอะมาก
ใช่ก็ต้องจองไว้ก่อน
ใช่หนูว่าจองไว้ก่อนแต่ไอ้ที่จองไว้ก่อนหนูก็ไม่รู้ว่า เป็นไฟเซอร์หรือเป็นอะไรเพราะตอนเนี้ยซิโนแวคไม่มีแน่นอนละ
ใช่ นี่ก็จองไว้ก็ยังไม่ได้เลยพัทยา
อ่ะพี่ยังไม่ได้อีกเหรอหนู
พัทยาพร้อม
เออ ในตลาดพวกแม่ค้าฉีดกันไปคนละสองเข็มแล้วพี่
อืม ยังไงก็ต้องให้ฉีดน่ะ
เขาไปบังคับแล้วพี่
อืม เดี๋ยวก็คงจะนั่นพอดีมีธุระไงไปฉีดไม่ได้ยัง ช่วงนี้ดันมามีธุระพอดีเลย ก็จองไว้แล้วมันก็ยังไม่ <laughs> ดูอยู่ดูในเมสเสจอ่ะก็ยังไม่มี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่บอยนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเหมือนเดิมนะคะ 4 นาทีแล้ว เดี๋ยวพี่พลอยทานข้าวก่อนนะ เดี๋ยวพี่พลอยทานข้าวก่อน เดี๋ยว พี่พลอยไปเยี่ยมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยนะคะ อาหารอร่อยมากเลย คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า อุ้ย